เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาที ณ ห้องโถงโรงพยาบาลพิษณุเวช จังหวัดอุตรดิตถ์ นายศิริวัฒน์ บุปผาเจริญ ผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์ เป็นประธานในการเปิดพิธีครบรอบ ห้า ปี โรงพยาบาลพิษณุเวช อุตรดิตถ์ โดยมีนายแพทย์วรัญ เทียนส่ง ผู้อำนวยการโรงพยาบาลพิษณุเวช จังหวัดอุตรดิตถ์ นางสาวกฤษณา ศรีหรักษ์ สสอุตรดิตถ์ เขตหนึ่ง นางจินดามาแก้ว รองนายกเทศมนตรีเมืองอุตรดิตถ์ นายสุรชัย วานิชปกรณ์ ประธานสภาอุตสาหกรรม จังหวัดอุตรดิตถ์ พร้อมด้วยแขกผู้มีเกียรติและสื่อมวลชนเข้าร่วมในการจัดงานครบรอบ ห้า ปี โรงพยาบาลพิษณุเวช อุตรดิตถ์ โรงพยาบาลพิษณุเวช อุตรดิตถ์ ในวาระครบรอบ ห้า ปี ที่โรงพยาบาลได้ร่วมดูแลสุขภาพของพี่น้องชาวอุตรดิตถ์ ส่งเสริมให้ประชาชนมีสุขภาพที่ดี ด้วยการจัดกิจกรรมให้ความรู้เกี่ยวกับการช่วยชีวิตขั้นพื้นฐาน การปฐมพยาบาลเบื้องต้น และการให้ความรู้เกี่ยวกับโรคต่างๆ แก่นักเรียน บุคลากรทางการศึกษา อาสาสมัครกู้ภัย และประชาชนที่สนใจ อีกทั้งยังร่วมเป็นส่วนหนึ่งของชุมชน ด้วยการสนับสนุนและสืบสานวัฒนธรรมประเพณีที่สืบทอดต่อ จนได้รับความไว้วางใจให้เป็นโรงพยาบาลที่เติบโตไปพร้อมกับชุมชน และสังคมของชาวอุตรดิตถ์ ปัจจุบันโรงพยาบาลพิษณุเวชอุตรดิตถ์มีโครงการผลักดันศูนย์โรคติดต่อไม่เรื้อรัง จากสถานการณ์ปัจจุบันของจังหวัดกำลังเข้าสู่สังคมสูงอายุอย่างเต็มรูปแบบ โดยทางโรงพยาบาลพิษณุเวชอุตรดิตถ์มีทีมแพทย์ที่เชี่ยวชาญเฉพาะทางและบุคลากรที่สามารถให้คำปรึกษาและดูแลพี่น้องชาวอุตรดิตถ์อย่างใกล้ชิด ทั้งในแง่ของการป้องกันรักษาโรค โรงพยาบาลพิษณุเวชอุตรดิตถ์พร้อมดูแลสุขภาพพี่น้องชาวอุตรดิตถ์และจังหวัดใกล้เคียงในพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ยิ่งไปกว่านั้น ทางโรงพยาบาลยังคำนึงผู้รับบริการเป็นสำคัญ โดยการนำเทคโนโลยีทางการแพทย์ที่ทันสมัย มาเพิ่มประสิทธิภาพในการรักษา เพิ่มความแม่นยำ ลดระยะเวลาพักฟื้น และเพิ่มความรวดเร็วให้กับผู้รับบริการ หรือถ้าหากท่านใดมีข้อสอบถามเพิ่มเติม สามารถติดต่อสอบถามได้ที่โรงพยาบาลพิษณุเวชอุตรดิตถ์ โทร ศูนย์ ห้า ห้า สี่ ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์
สวัสดีครับ ผม นายแพทย์วรัญเทียนส่งนะครับ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลพิษเวชอุตรดิตถ์นะครับ ก็วันนี้ มีความยินดีที่จะเรียนให้ทุกท่านทราบว่าเราเปิดมาครบรอบ ห้า ปีแล้วนะครับ โรงพยาบาลพิษณุเวชอุตรดิตถ์ปัจจุบันนี้เนี่ยเปิดมา ห้า ปีเนี่ย ศักยภาพ การให้บริการทางการแพทย์การพยาบาลเจ้าหน้าที่ต่างๆเนี่ย มีความแข็งแรงมั่นคงมากกว่าในปี หนึ่ง ปี สอง ปีแรกที่เปิดมา แล้วก็ช่วงแรกเปิดมาก็เผชิญกับโควิดมา สาม ปีกว่าๆนะครับ ปัจจุบันนี้เรามีหมอที่เราเรียกว่าเป็นแพทย์ ประจำแพทย์ full time เนี่ยอยู่ สิบ ท่าน แล้วก็มีหมอพาร์ทไทม์ที่มาจากทางโรงพยาบาลอุตรดิตถ์มาช่วยเราในช่วงเย็นๆนอกเวลาราชการเนี่ยนะครับ มีคลินิกพิเศษต่างๆมากมายในวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยนะครับ อีก หกสิบ ท่านนะครับ เรามีห้องผ่าตัดพร้อมเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ เรามีหมอดมยาตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทีมดมยา โรงพยาบาลเด็กเราเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเช่นกัน โรคเด็กฉุกเฉินค่ำคืนดึกดื่นนะครับ เราน่าจะเป็นโรงเดียวในจังหวัดที่มีหมอเด็กอยู่เวรตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ เพราะฉะนั้นมีอะไรก็ได้มาได้ ปีนี้เนี่ยที่เราเน้นมากๆเลย เราเน้นเรื่องภาวะฉุกเฉิน การเจ็บป่วยของ ของผู้ใหญ่และเด็กมากขึ้นนะครับ โดยเฉพาะโรคที่เรียกว่าสโตรกก็คือหลอดเลือดในสมองแตกตีบตัน ซึ่งถ้าเกิดมาที่โรงพยาบาลพิษณุเวชอุตรดิตถ์เนี่ย เรารักษาได้เร็วนะครับ เพราะเรามีทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ ที่สำคัญคือไม่ต้องกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายครับ เพราะว่าถ้าเกิดคุณเป็นสโตรก ปากเบี้ยวแขนขาอ่อนแรงพูดไม่ได้เนี่ย คุณใช้สิทธิ์ยูเซฟฉุกเฉินของสำนักงานประกันสุขภาพแห่งชาติฟรีอยู่แล้วนะครับ โรงพยาบาลไม่ได้เก็บเงินท่าน เราไปเก็บตังค์กับสำนักงานประกันสุขภาพแห่งชาติ แล้วก็สามารถนอนอยู่ได้ เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงจนหมดภาวะฉุกเฉินนะครับ เพราะฉะนั้น มาที่เนี่ยเรามั่นใจว่าเร็วนะครับขณะเดียวกัน เราก็มีทีมที่ดูแลเรื่องผ่าตัด เราเรียกว่าเป็นผ่าตัด ที่ advance เก่งไปอีกขั้นหนึ่งคือแต่ก่อนมาครับ เพราะฉะนั้นก็ถ้า เราไม่ได้อยากให้ใครป่วยนะครับ รักษาสุขภาพให้แข็งแรง เบาหวานความดันไขมันคุมให้ดีออกกำลังกายสม่ำเสมอกินอาหารดีมีประโยชน์จะได้ไม่ป่วย แต่เกิดแก่เจ็บตายเป็นธรรมชาติของทุกคนก็คงต้องป่วยนะครับ ถ้าป่วย เราเป็นทางเลือกหนึ่ง ของระบบบริการสาธารณสุขครับ กรณีฉุกเฉินจำเป็นเร่งด่วนที่โรงพยาบาลเรานะครับ ถ้าเกิดต้องการติดต่อรถพยาบาลไปรับ หรือว่าสอบถามอะไรก็ตามนะครับ เบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ ห้า ห้า สี่ ศูนย์ เก้า ศูนย์ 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 นะครับ ก็ ยินดีให้บริการครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ